พ่อนับ140เอาเขากับ
ผู้บ่าวฟังลำขอถามสามคำสิได้บ่กินข้าวกับหยังแต่รูปล้อหลอกคักหลอแน่บ่ตอแล้วเอาเวินคือมวนเป็นข้างเวทีด้วยฤทธิ์น้ำเมา ไอ้นางฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาหากแม่นแม่นก็สิเอาบ่าวฟังลำเป็นหนึ่งในล้านนี่น่าใช่เลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นน่ารักแห่งขาอ่อนฟอนอยู่ทั้งนั้นผู้เพลงงามท่ามาสบสายตาแรงบุญบันดาล มักบ่าวฟังลำอยากเชิญไปนำแค่รอยยิ้มอายอายอย่าเฝ้าลำคาญขอลายได้บ่ติดต่อเปิดหานึกว่าผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปเบิดแล้ว สาวหมอลำอยากได้แนวใจดีรูปหล่อพาก็พาสา ลำสอดแจ้งเน้นขับไปต่อของคนแนมทางรักแต่พวกขอจบไปยังเป็นหยังกะซ้ำมีอายุเคียงข้างยามลำเหนื่อยสิได้ บ่นอ มักแล้วขออีหล่อเด้พี่มักแล้วพี่อีหลีเด้พอสิเด้บ่ขอถามสามคำมักเป่าฟังลำไปนำได้บ่บ่โทษที่ต่อมีบ่มีบ่ล้อก็จะศิลปีแล้วแต่รอพ่อก็ได้ลองแต่งจากศิลปีทันเมื่อแต่งชายมาสอน แต่อื่นสอนหน้าเมื่อตามัวมักเป่าฟังลำอยากสิขอไปนำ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 อยู่บ้าน เทคโนโลยีชนิดปานเจอตกจอเคยมา ยันแม็กเลยเพื่อดึงอายเขาป้าป่าหิมพานน้องลำอยู่เรื่องหานอย่าเสียอายไปหัวใจแลกเจอ เจอคนใจบ่อยไผมาแย่งขอร้องจองก่อนเจอคนใจบ่อยไผมาแย่งขอร้องจองก่อนเฝ้าฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วขออีหลอเด้พี่มักแล้วพี่อีหลีเด้พอสิเด้บ่ขอถามสามคำมักเฝ้าฟังลำไปนำได้บ่บ่โทษที่ต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสีนาทีแล้วแต่รอขอก็ได้น้องแต่งแต่สิสติตัดเธอแต่งชายมาโต สะอื่นสอนหน้ามือตามัวบักเป่าฟังลำอยากสิขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชนิดปานรถหลอดจอกให้มา อย่าเน็กเลยเมื่อดึงอายเขาป้าป่าหิมพานน้องลำอยู่ทั้งหานอย่าเสียอายไปหัวใจแลกเจอ เจอคนใจบ่อยไผมาแย่งขอลองจองก่อนเจอคนใจบ่อยไให้มาแยมขอร้องสองก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหลอได้พี่มักแล้วพี่อีหลีได้พอสิได้บอกขอถามสามคำสิได้บอกขอถามสามคำมักบ่าวฟังลำอีหลีเด้อ
นี่ อีกหนึ่งผลงานเพลงหลังจากนั้นเราจะปล่อยงูอีกสองเพลงใช่ไหม อุ๋งอิงไหวไหมลูกถ้าไม่ไหวเดี๋ยวให้ป้าป๋าช่วยเพลงหนึ่ง
ไหวอยู่ค่ะพี่หนึ่ง
เอาเพลงหนึ่งเนาะเดี๋ยวป้าป๋าช่วยเพลงที่สองขณะที่กำลังรอเอาสั่งเพลงไปบนเวทีกับสบู่สมุนไพรก่อนวันนี้หน้างานขอบคุณนะครับหมดเรียบร้อยแล้ว
รัตนาพรพรชัย เร่งเร็วค่ะสันจ้ะ
หมดเรียบร้อยแล้วหน้างานแต่ตอนนี้เหลืออยู่นี่คือแจกให้กับพี่กำลังไปทดลองใส่ลองเบิ่งครับเอาทั้งใดเราไปที่นี่มา
มีเกินน้ำเลยจ้ะ ฝากสำเนียงและเสียงอ่อน จากหัวใจรัตนาพรผู้ลำหล่อ บ่วอน ต่อ ฝากลูกหลานในเด้อพ่อ ฝากลูกหลานในเด้อแม่ หลานมาลำเมื่อนี้ มันมีหายให้ซอยชี้ และอย่าให้หนูเด้อตำตี ให้เชียร์ซอยดอกคือเขา หวังเป็นดาวในใจแฟน ว่าเด่น ให้ชั่วคำ และในหัวใจยังตอกย้ำเป็นหมอลำย้อนใจมัก และแม้นสิมีอุปสรรค ขอเพียงแฟน บ่ลา ลุตูดบาง อย่าทายทอน รัตนาพร โอ้ ย สิพา เจ้า
มวนมวนเงาเงาเจ้าไปน้ำกันเงาเงาครับวันนี้ครับวันพรุ่งนี้ก็ จะเป็นวันหยุดแล้ววันเสาร์สุดสัปดาห์
มือ10 นิ้วรัตนพรผู้อ่อนไหว แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อาจลืมลาโอ้แฟนจ๋ายังเดือนและห่างไกลเป็นหมอลำใด ลำได้บอกผู้สอนก็ได้เรียนอาจารย์ตามนาครินผู้เขียนหมอลำซิ่งทั้งสองห้องบักใจแข็งสมมาแอนได้เรียนโอ้ลำพังศิลป์จังได้มาหากินส่งเรียนจบคงได้ สียังไหวบุญคุณผู้อยู่ทรง สียังไหวบุญคุณผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้แม่เนื้อใต้ให้ซอยแยงคือเห็นแจกเปิดทางวันที่มัวมองเป็นของสาบดังท้องพ่อประคองเขาก็ได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนกับคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชาขอให้ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาแทนใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจขอแค่เป็นพลัง ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมมือนี้ มือนี้มีสุขล้นอย่ามองมองฟังลำลองละวันใหญ่ที่มาถึงให้ร่ำรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีห่วง ให้มาก่อนให้เงินทองดอกมา ให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาผู้พนักงานให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่มือรวยสู่มือให้มีคนนับถือหลายนับเป็นอีแฟนชายให้สุขกายสบายลง ให้คนนับหน้าถือตายจะพระสถานตัดจงเจริญหวังแต่กล้วยอย่าได้มาเผชิญหวังแต่กล้วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดี หากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรขอพร้อมยินดีพร้อมกับใจของที่แฟนแฟนที่ ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารักข้าพร้อมเด้อเจ้าขอกินขอดอกความหาเด้อลุงป้าจะพาใจอย่าลืมลงคอยดูยังคง ต้องใจแต่ บ่ลาลา
หลากหลายลีลา หลากหลายความสามารถ ฟังจังหวะดีๆ สุดยอด
หมอลำ
เดี๋ยว
นะ
พี่น้องอาจจะบ่ทันได้หูมาใหม่ซื้อวางได้ก่อน
กับผมยาวเป็นตะเบิงครับ
โอ้ อันซัวสั่นคือจังสิ
เป็นจังได ยาวไปตะเบิง
เอาแม่นหยังคือเหลี่ยมหยาบหยาบอยู่ทั้งข้างคุณลุงอิงมาที่เหนียว
นี่ โอ้
อู้น ว่าแม่นสิแม่นเพิ่นละติ
เออ
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับ
วันที่
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ